สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับผม ยี่สิบเจ็ด เดือน เจ็ด กับแนวทางหวยลาวรวม พบกับแอดมินแทนได้นะครับทุกวันกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยเพราะฉะนั้นก็ตามได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็ เด่นวันนี้นะครับเด่นศูนย์ หกนะครับมากับ เจ็ด เก้า สอง แปดนะ ศูนย์มานะครับศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปดนะครับ หกมาก็หก เจ็ดนะครับหก เก้า หก สอง หก แปด หลักร้อยวันนี้ได้แปดนะครับ หวยลาวรวมร้อยแปดใส่แปดเนาะ เหมาหมดทีมแปดศูนย์หกนะครับแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์สอง แปดศูนย์แปด แปดหกเจ็ดนะครับแปดหกเก้า แปดหกสอง แปดหกแปด <coughs> เน้นนะครับขอโทษนะครับ <coughs> เน้นไปที่ศูนย์หกนะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะครับ แปดศูนย์หก แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เก้า อาจารย์ไม่ค่อยสบายนะมันยังไม่หายถ้าไงก็ขออภัยด้วยนะครับจะไอจะจามจะ น้ำมงน้ำมูกก็ ไม่สามารถบังคับได้เนาะเอาเป็นว่า <laughs> เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองครับ ขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้